เสื้อบาบ๋าแขนยาวลายดอกไม้ตัดเย็บอย่างประณีตจากผ้าปักหรือลูกไม้มีดีเทลชายเสื้อเป็นลูกไม้และมุก ผ้าซิ่นลายบาติก สีชมพูสดใส มีลวดลายดอกไม้แบบมลายู รองเท้าแตะลายดอกปักมือ เครื่องประดับทองแบบดั้งเดิม เช่นกำไลสร้อยทองโบราณสร้อยคอหลายชั้น แสดงถึงความเป็นผู้หญิงชาวภูเก็ตที่รักสวยรักงาม มีความอ่อนหวานและสง่างาม ลวดลายดอกไม้ สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ ความงดงามทางธรรมชาติของเกาะภูเก็ต สีสันสดใสของผ้าแสดงถึงชีวิตชีวา และความมีชีวิตชีวาของวัฒนธรรมบาบ๋า